สวัสดีครับ วันนี้พบกับอัญญาบอนสีใน อี พี ลูกไม้ กระถางละ สามสิบห้า บาท สาม กระถาง หนึ่งร้อย บาท อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วันนี้โปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ สิบ กระถางแถมสอง สิบห้า กระถางแถมสาม ยี่สิบ กระถางแถมสี่นะครับ หลังจาก สิบ กระถางขึ้นไปแล้วนะครับ ห้า กระถางแถมหนึ่งกระถาง ค่าจัดส่งเหมือนเดิมนะครับ กรณีโอน ห้าสิบ บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง เจ็ดสิบ บาท วันนี้ก็มีมานำเสนอ เจ็ดสิบสอง กระถางเหมือนเดิม ก็ลูกพ่อค้านะครับ ชอบสีหวานๆ หลังๆ พักหลังๆมาก็จะเริ่มมีสีหวานๆ แล้วก็ลูกไม้ด่างนะครับ พ่อค้าก็เริ่มผสมได้บ้างแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าแม่พันธุ์ตัวไหนที่ให้จ่ายลูกด่างดีบ้างนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ จะมีมาเสนอนะครับ ลูกค้าสำหรับไม้ด่างนะครับ นี่ก็คือแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ระยะเวลาในการจัดส่งนะครับ ใช้เวลาในการจัดส่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก ใช้เวลาในการจัดส่ง สองถึงสาม วัน ส่วนภาคใต้นะครับ สามถึงสี่ วัน สองถึงสี่ วันนะครับ ภาคใต้จะไกลหน่อยนิดนึง เนื่องจากว่าไปผ่านจุดพักสินค้าหลายจุดนะครับ เรามาเริ่มกันกับกระถางที่หนึ่งเลยครับ ลูกไม้กระถางที่หนึ่งครับ กัดสีแบบนี้เลยนะครับ สีออกชมพูนะครับ กัดลึกๆก้านเข้มๆแบบนี้ครับ มีทั้งหมดสามต้นเลยนะครับ กระถางนี้ นี้อีกต้นหนึ่ง กัดสีชมพูเช่นกัน นี่กัดสีแดงสีเขียว อีกต้นนี้กัดจุดขาวๆนะครับ ลองดูนะครับ กระถางนี้กระถางที่หนึ่งครับ ลูกไม้ อี พี กระ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กระถางที่หนึ่ง กระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาท ลูกไม้กระถางที่สองครับ กัดจุดขาวๆ ใหญ่ๆแบบนี้เป็นปื้นเลยนะครับ สีขาวกับสีแดงนะครับใบนี้สีแดง ใบนี้กัดจุดสีขาวนะครับ กระถางนี้มีทั้งหมดสองต้นนะครับ กระถางที่สองครับ ลูกไม้กระถางที่สามครับ แต่ละใบนะครับแต่ละใบแต่ละต้นกัดจุดกัดสีก็จะไม่เหมือนกันนะครับเนื่องจาก ทางอัญญาบอนสีได้ปลูกนะครับหลายต้นในกระถางเดียวเพื่อให้ลูกค้านะครับ ได้มีสิทธิ์เลือกเยอะๆนะครับ เฉลี่ยแล้วก็ต้นละไม่ถึงสิบบาทนะครับที่ทางเราปลูกให้อยู่ในกระถางสี่นิ้ว ท่านจะนำไปแยกเองก็ได้นะครับหรือจะปลูกเป็นกอแบบนี้ก็ได้ก็ก็จะสวยเร็วเช่นกัน กระถางที่สามครับ ลูกไม้กระถางที่สี่ครับ ใบกัดสีแดงกระดูก สีน้ำตาลนะครับแล้วอีกหนึ่งใบก็ก็คือ กระดูกสีแดงนะครับกัดจุดสีขาว พื้นใบเขียวอมแดงนะครับ กระถางนี้กระถางที่สี่ครับ กระถางนี้มีสองต้นนะครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าครับ อย่าลืมนะครับวันนี้ใครที่จะเลือกซื้อต้นไม้นะครับ ที่เลือกจริงๆไว้แถวนึงนะครับ ต้นสำรองไว้อีกแถวนึงนะครับเวลาที่โทรมาหาพ่อค้านะครับหากมีคนรับ ต้นที่รับไปแล้วจะได้เลือกสำรองมาแทนได้ทันทีจะได้ไม่ต้องกลับมาดูคลิปซ้ำจะได้ไม่เสียเวลานะครับ กระถางนี้กระถางที่ห้าครับ ลูกไม้กระถางที่ห้า ลูกไม้กระถางที่หกครับ สีแดงจุดขาวแบบนี้เลยนะครับ มีป้ายเขียวนิดๆนะครับ แดงอมเขียวนะครับ ต้นนี้นะครับ กระถางนี้มีทั้งหมด สามต้นครับ เราปลูกให้เป็นกอกอแบบนี้เลยนะครับเพื่อให้ ท่านได้สามารถมี ตัวเลือกนะครับในการซื้อ เฉลี่ยแล้วก็อย่างน้อยก็ต้นละสิบบาทนะครับในกระถางนี้ เพราะเราปลูกให้หลายต้น ลูกไม้กระถางที่หกครับ ลูกไม้กระถางที่เจ็ดครับ สีแบบนี้นะครับกระดูกก็ชัดนะ แล้วก็มีใบคล้ายๆใบไผ่ใบหอกนะครับ ใบหอกสีขาวอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ มีทั้งหมด สามต้นในกระถางนี้ครับ กระถางที่เจ็ดมีสามต้น กระถางนี้ให้ไปในราคาสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาท สิบกระถางแถมสองกระถางนะครับหลังจากสิบกระถางขึ้นไปจะแถมห้ากระถางแถมหนึ่งกระถาง ค่าจัดส่งห้าสิบบาทกรณีโอนกรณีเก็บเงินปลายทางเจ็ดสิบบาทครับ กระถางที่เจ็ดครับลูกไม้กระถางที่แปดครับ กระถางนี้มีทั้งหมด สามต้นเช่นกันนะครับเราปลูกให้เป็นกอๆแบบนี้นะครับ เป็นกลุ่มๆนะครับ ลักษณะลูกไม้สีเดียวกันเราก็พยายามปลูกให้เหมือนกันนะปลูกให้อยู่ในกระถางเดียวกัน จะได้ไม่ จะได้ดูโดดเด่นนะครับเพราะว่าแต่ละต้นเสริมกันเอง กระถางนี้กระถางที่แปดครับ ลูกไม้กระถางที่เก้าครับ ลูกไม้กระถางที่สิบครับ ใบกลมๆแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นใบถ้วยก็ได้นะครับแต่ว่าใบโตแล้วก็จะกลางแบนหน่อย แต่เดี๋ยวนี้ต้องลองต้องดูนะครับต้องลองดู ว่าใบใหญ่ๆจะกลมไหมนะครับจะเป็นรูปถ้วยไหมเนื่องจากว่าใบแรกของเขานะครับเป็นใบถ้วย แต่โตขึ้นมาแล้วก็ นี่คือใบสุดท้ายของเขานะครับยังไม่ถ้วยเท่าไหร่แต่ แต่ใบรองนะครับยังถ้วยอยู่ แล้วก็สีแบบนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่สิบครับ ต่อกันที่ลูกไม้กระถางที่สิบเอ็ดครับ ใบนี้นะครับกัด ด่างมาแล้วนะครับสีเขียวแล้วก็ แต่ไม่เยอะทั้งสองใบนะครับก็มี ด่างมาแล้วนะครับเปิดด่างมาแล้ว กระถางนี้กระดูกชัดเจนนะครับสีชมพูสีหวานๆนะครับ ลูกไม้กระถางที่สิบสองครับลองดูนะครับมี หลายๆต้นในกระถางนี้นะครับ สีสีนะครับ สีขาวก็มีนะครับตัดกัน อันนี้นะครับสี น้ำตาลเข้มๆนะครับกัดสีขาวกระดูกสีเขียวนะครับ มีสีเขียวปน พื้นใบสีเขียวปนน้ำตาลนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่ง ลองดูกันชัดๆในแต่ละต้นครับ กระถางนี้กระถางที่ สิบสองครับ ต่อกันที่ลูกไม้กระถางที่สิบสองครับลูกไม้แต่ละตู้นะครับที่นำออกมานะครับ ก็จะมีสีสันลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะนำแต่ละ แต่ละตู้ออกมาทีละหนึ่งถาดนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกคละกันนะครับจะไม่เอามา เป็นลักษณะเดียวทั้งหมดทั้งตู้นะครับทั้งทั้ง อี พี นะครับ เดี๋ยวพ่อค้าก็จะไล่ซูมให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าต้นไหนใบลักษณะยังไงครับ ลูกไม้กระถางที่สิบสามครับ หนังแบบนี้เลยนะครับ ไม้กระถางที่สิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่สิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่สิบห้าครับ ด่างเขียวเปื่อๆแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่สิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่สิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่สิบเจ็ดครับ ใบยาวกัดกระดูกเขียวนะครับกัดชิ้น พื้นใบกัดสีออกชมพูนะครับ ใบใหม่ ใบใหม่พื้นสีขาวเดี๋ยวก็กัดสีชมพูเหมือนด้านข้างนี้นะครับกระถางนี้กระถางที่สิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่สิบแปดครับ กระถางที่สิบเก้าครับ กระถางที่ยี่สิบครับวันนี้พ่อค้าอาจจะขอไปเร็วนิดนึงนะครับเนื่องจากมีลูกค้าโทรเข้ามาเยอะนะครับ ใน อี พี หนึ่งที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ไม่พอนะครับหมดแล้วแล้วพ่อค้าก็ไม่ได้ทำคลิปหนึ่งวันนะครับ กระถางที่ยี่สิบครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสองครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสี่ครับเดี๋ยวพ่อค้าจะหมุนให้ดูรอบๆนะครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบห้าครับช่วงนี้เป็นช่วงที่บอนสี เริ่มมีความสวยงามกลับมานะครับ แล้วก็ตลาดก็เริ่มคึกคักเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ บอนสีก็จะสวยงามเนื่องจากว่าโดนฝนด้วยอากาศ ไม่ร้อนด้วยนะครับ กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบหกครับ เมื่อ อากาศไม่ร้อนนะครับ มีความชื้นในอากาศนะครับ บอนสีเขาก็จะแตกหน่อแตกกอได้อย่างรวดเร็วนะครับ กระถางที่ยี่สิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเจ็ดครับ เมื่อเขาแตกหน่อแตกกอได้อย่างรวดเร็วครับ ก็ ควรบำรุงเขาสักนิดนึงนะครับหนึ่งพ่อค้าก็ตอนแรกก็ ปลูกใบก้ามปูอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นต้นเล็กที่อยู่ในตู้นะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาก็จะยืดครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่เลี้ยงนอกตู้นะครับ พ่อค้าทดลองดูแล้วนะครับ ก็ต้องมีบ้างนะครับ ใส่ปุ๋ย เพื่อให้เขามีความแข็งแรง และก็สู้กับสภาพอากาศสภาพแวดล้อมได้ดี แต่ถ้าอยู่ข้างนอกนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว บอนสีมักจะไม่ยืดนะครับ กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบแปดครับ แต่ละกระถางนะครับจะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ ลวดลาย จะมีคล้ายกันบางเป็นบางต้นนะครับ แต่เราปลูกไป ปลูกให้ สามถึงสี่ ต้น จึงถือได้ว่าแต่ละกระถางไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้า เลือกลักษณะเด่นของแต่ละต้นมานะครับ ก็ พอมีทดแทนได้เช่นกันนะครับ กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเก้าครับ บางครั้งอาจจะเนื่องจากว่ากล้องของพ่อค้านะครับ ไม่ค่อย จับภาพใกล้ๆได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะจับไกลนิดนึง จะไม่สุจะไม่ดึงเข้ามาใกล้มากนัก เนื่องจากว่าภาพไม่ชัดนะครับ กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบครับ ฟอร์มกอกอล้นๆกระถางแบบนี้เลยนะครับ สามารถ up size กระถางได้ หลังจากที่รับไปแล้วนะครับ ก่อน up size กระถางนะครับ ให้พักให้เขาปรับตัว กับเข้ากับอากาศที่บ้านของลูกค้าก่อนนะครับสามวันนะครับ ปรับตัวกับสภาพน้ำและอากาศครับ สักสามวันก่อนนะครับ หลังจากสามวันแล้วสามารถ up size กระถางได้เลย การ up size กระถางนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนดินนะครับ เนื่องจากว่าเราปลูกมาแค่ เราปลูกมาแค่หนึ่ง หนึ่งถึงสองเดือนนะครับ แต่ละต้นใบก้ามปูของเรายังไม่เสียยังไม่ หมดอายุนะครับ จึงทำให้ สามารถใช้ดินนี้ในการ up size กระถางได้เลย และโดยส่วนใหญ่แล้วใบก้ามปูครับที่ เราใช้ปลูกปลูกกันก็จะอย่างน้อยก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ แนะนำนะครับหนึ่งปีควรเปลี่ยนดินหนึ่งครั้ง กระถางนี้กระถางที่สามสิบครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสองครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสามครับ สนใจลูกไม้นะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือแอดไลน์นะครับ ด้วยเบอร์โทรที่โชว์อยู่นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า จำ อี พี ที่อยู่ด้านบนนี้ด้วยนะครับหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสามและหมายเลขกระถางนะครับ เนื่องจากว่าเราปัก ปักหมายเลขกระถางไว้ทุกกระถางนะครับแต่ว่าเวลาเราหมุนให้ดูจะมองไม่เห็นเลขกระถาง จึงใช้หมายเลขด้านซ้ายนี้แทนนะครับ เป็นเลขเดียวกันนะครับถ้าหรือท่านจะแคปหน้าจอมาก็สามารถ ทำได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้จดนะครับ กระถางที่สามสิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบแปดครับเม็ดสีขาวและสีชมพูนะครับใบนี้ เม็ดสีขาวและเม็ดสีชมพู กระถางที่สามสิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบสองครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่ สี่สิบสี่ครับลูกไม้กระถางที่ สี่สิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบห้าครับ มีป้ายป้ายนะครับแต่ว่าไม่ชัดเจนเท่าไหร่ต้องรอ ลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าจะป้ายสวยขนาดไหนนะครับกระถางที่ กระถางที่สี่สิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบแปดครับจุดขาวๆเลยนะครับ ใบแดงๆจุดขาวๆจุดใหญ่ๆด้วยนะครับ กระถางนี้กระถางที่สี่สิบแปดครับ ข้างล่างใบเล็กๆก็กระดูกชัดเจนเช่นกันนะครับกระถางที่สี่สิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสองครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสี่ครับใบขาวๆยาวๆแบบนี้นะครับ มีไม่กี่ต้นนะครับ แล้วก็กัด สีแบบนี้นะครับ กระถางที่ห้าสิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเจ็ดครับลูกไม้สามกระถางหนึ่งร้อยบาท ลูกไม้สามกระถางหนึ่งร้อยบาท ซื้อสิบกระถางแถมสองกระถางนะครับ หลังจากสิบกระถางแล้วทุกๆห้ากระถางจะแถมหนึ่งกระถาง ค่าจัดส่งแบบโอนห้าสิบบาทแบบเก็บเงินปลายทางเจ็ดสิบบาทกระถางที่ห้าสิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบแปดครับ แต่ละสีแต่ละต้นนะครับจะไม่เหมือนกันกระดูกอาจจะอาจจะมีลักษณะที่คล้ายกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่า จะให้เหมือนกันเลยทั้ง สามสี่ ต้นที่อยู่ในกระถางเดียวกัน นั้น แทบจะหาได้ยากนะครับ ดังนั้นนะครับชอบต้นไหนลองเลือกดูนะครับ แต่ละกระถางสามารถ capture หน้าจอได้เลยนะครับ แคปหน้าจอจะมีเลขติดไปด้วยถ้าต้นไหนสวยก็แคปไว้ก่อน หลังจากนั้นค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งตอนสุดท้ายนะครับกระถางนี้กระถางที่ห้าสิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเก้าครับ สำหรับท่านใดที่ ดู อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแล้วได้ไม่ยังไม่ครบนะครับ โทรมาจองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันลูกค้าท่านอื่นนะครับ ถ้ารอ อี พี ถัดไป ได้ครบแล้วค่อยโทรมาทีเดียวอาจจะได้อาจจะต้องเลือกเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับก็ต้องโทรมาจองไว้ก่อนลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเก้าครับ ต่อกันที่กระถางที่หกสิบครับ สีหวานๆกระดูกชัดเจนนะครับ อาจจะคล้ายกันนะครับแต่เม็ดสีหรือการกัดสีบางจุดจะไม่เหมือนกันนะครับ ชอบแบบไหนลองเลือกดูนะครับกระถางที่หกสิบครับลูกไม้กระถางที่หกสิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบสองครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบสามครับ ก็จะมีหลายๆเฉดสีมาให้เลือกนะครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าจะเบื่อนะครับ กระถางนี้กระถางที่หกสิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบสี่ครับ มีหลายๆต้นในหนึ่งกระถางนะครับบางกระถางมีถึง สี่ต้นครับ เฉลี่ยแล้วก็ไม่ถึงสิบบาทนะถ้ามีสี่ต้นแต่ถ้ามีสามต้นก็ ต้นละสิบบาทนะครับ กระถางนี้กระถางที่หกสิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบห้าครับก็มีป้ายแดงๆนิดนึงนะครับ อาจจะสีไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็มีมาแล้วนะครับเปิดมาแล้วนะครับเปิดด่างเปิดป้ายมาแล้ว ลูกไม้กระถางที่หกสิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบหกครับ ตอนนี้ลูกไม้ที่ท่านได้รับไปนะครับเลือกไปกำลังเติบโตอย่าง ต่อเนื่องนะครับ แนะนำนะครับควรรับไซส์กระถางแต่ ไม่ควรเปลี่ยนดินให้เขานะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ เขากำลังเจริญเติบโตได้ดีและเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง กรณีที่ที่เราต้องเปลี่ยนดินก็คือดินหมดอายุก็คือดิน ใบก้ามปูของเราเละเป็นดินนะครับ ถึงจะเรียกว่าดินหมดอายุหรือ มีไม่มีการเจริญเติบโตเลยก็ควรเปลี่ยนดินแต่ถ้ามีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องอยู่อย่างนี้ แนะนำให้อัพไซส์กระถางนะครับดินเดิมยังอยู่แต่เปลี่ยนกระถางใหญ่และใส่ดินใหม่ลงไป เขาก็จะมีรากของเขาชอนชัยออกมาหาอาหารในชั้นดินใหม่นะครับ ดินเดิมถูกใช้น้อยลงเขาก็จะหมดอายุ ช้าขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วดินใบก้ามปูนะครับ จะมีอายุประมาณหนึ่งปีนะครับ กระถางนี้กระถางที่หกสิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบเจ็ดนะครับ เราควรเปลี่ยนดินนะครับให้บอนสี หลังจากช่วงฤดูหนาวนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บให้เขาเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องไม่ไม่ชนกับฤดูหนาวนะครับถ้าเราเปลี่ยนดินในช่วงฤดูหนาว น้องเขาก็ยัง จะยังไม่ค่อยงอกนะครับถือ ถ้างอกขึ้นมาต้นเล็กๆเขาก็จะไม่โตต่อเนื่องเนื่องจากว่า ช่วงฤดูหนาวเป็นช่วงที่บอนพักหัวนะครับ ดังนั้นควรเปลี่ยนดินนะครับ หลังจากฤดูหนาวหมดไปนะครับ หรือเริ่มมีความอบอุ่นแล้ว ไม่หนาวจัดเหมือนเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็เริ่มเปลี่ยนดินได้นะครับสำหรับคนที่มี บอนสีเยอะๆนะครับ การประคองให้ผ่านหน้าหนาวไปได้ ก็ดีนะครับ แต่ว่าเขาจะแตกกอน้อยลง ต้องให้เขายุบตัวและแตกกอขึ้นมาใหม่นะครับ เขาจะได้มีกอใหญ่ขึ้น กระถางนี้กระถางที่หกสิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบเก้าครับ ในการเปลี่ยนดินนะครับ ทางสัญญาบอนสีปลูกไปให้นี้นะครับ ดินหนึ่งส่วนใบก้ามปูสามส่วนนะครับ มูลสัตว์ครึ่งส่วนนะครับ กระถางที่หกสิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่เจ็ดสิบครับ การนำมูลมูลสัตว์มาใช้นะครับ เราควรตากให้แห้งก่อนเพื่อ หยุดการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์บางตัวนะครับ เนื่องจากว่าการเจริญเติบโตที่มี มียังมีอยู่ในขี้วัวนะครับ หรือปุ๋ยคอกจะมาทำลายครับ จะมาทำลายบอนสีของเราหรือ จะมาสร้างความร้อน จะมาทำให้ วัสดุปลูกของเราร้อนเนื่องจากว่าเขามาย่อยสลาย วัสดุปลูกของเรานะครับ ดังนั้นควร ตากแดดให้แห้งเพื่อลดปริมาณของเขาก่อน เขาจะได้มาย่อยสลาย วัสดุปลูกของเราที่อยู่ในดีกระถาง ให้ช้าลงนะครับ กระถางที่เจ็ดสิบครับ กระถางที่เจ็ดสิบเอ็ดครับ กระถางที่เจ็ดสิบสองครับ กระถางสุดท้ายนะครับ กระถางนี้กระถางที่เจ็ดสิบสองครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ หาก ไม่สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ โทรมาหาอัญญาบอนสีนะครับ เดี๋ยวอัญญาบอนสีจะ แอดไลน์กลับไปในกรณีที่ท่านมี ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรศัพท์ นะครับ เราสามารถแอดกลับไปหาท่านได้ กระถางนี้กระถางที่เจ็ดสิบสอง อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ลูกไม้สามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาท สิบกระถางแถมสองกระถาง หลังจากนั้นนะครับ หลังจากกระถางที่ สิบขึ้นไปนะครับ ทุกๆห้ากระถางจะแถมหนึ่งกระถาง สำหรับวันนี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ขอสวัสดีครับ